มิดไมล์ Beep Beep
สวัสดีครับมิดไมล์
สวัสดีค่ะ
Beep Beep กลับมาแล้วนะครับนี่ อี พี เจ็ดแล้วครับเหมือนเดิมครับผมพาสาวสวยมาทุกคลิปครับแล้ววันนี้เนี่ยเราได้มานะครับน้องยังเรียนอยู่เลยอะฮะให้น้องเขาแนะนำตัวหน่อยดีกว่าชื่ออะไรครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่นะคะชื่อไมค์ค่ะ
ครับผมครับ
ก็เรียนอยู่มอบูค่ะ พี่ปีสี่แล้ว
อ๋อปีสี่แล้วได้ยินว่านี่คือเรียนมอบูนี่คือไปนอนอยู่แถวบางแสน
ค่ะใช่ คอนโดแถวบางแสนค่ะใช
อ๋ออยู่คอนโดแถวบางแสน่แล้ววันนี้นี่คือขับรถมาถ่ายรายการเราเลยโหน่ารักจริงๆเลยน่ารักมาก
ใช่ เพื่อพี่เลยค่ะเพื่อรายการทุกคนด้วย
โอ้โหสุดยอดครับสุดยอดเราต้องแกล้งเขาให้เข็ดนะฮะ
ค่ะ โอ้โห
เรียนคณะอะไรครับ
คณะดนตรีและการแสดงค่ะ
อ๋อนี่เราวันนี้ก็
ใช่
acting ดีแน่ๆเลย
โอ้โห acting ดีค่ะ เพราะว่ากลัวจริง เสียวแล้วเนี่ยขนลุกแล้วอะพี่
อ่ะ โอเคก่อนไปเดี๋ยวไปพบกับสปอนเซอร์เราสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราค่อยกลับมาอีกทีหนึ่ง
ทะเบียนดี เลขสวย ติดป้ายทั้งที ต้องโชคดีทะเบียน One Stop Service รวมไว้ครบ จบในเว็บเดียว ทั้งงานรถ งานทะเบียน มั่นใจ ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเคครับแล้วเราก็มาเริ่ม mission แรกกันเลยนะครับไปนะครับพร้อมนะครับน้องใหม่
พร้อมค่ะพี่
พร้อมนะครับสาม สอง หนึ่งไปครับ
โอ้ย
ไปครับ
โอ้ยโอ้ยเสียวจริง โอ้ยไม่คิดว่าจะแบบว่า โอ้โห สุดปังสุดปัง
เฮ้ยนี่เสียวจริงหรือการแสดง
เสียวเสียวจริงค่ะพี่โอ้ยขนลุกแล้ว
เสียวเหรอโอเค อุ้ยบูบาบูบาบูบาเอาไปนะไปต่อ
ใช่ ใช่ อุ้ยอืม
เคยเสียวสุดๆที่ร้องดังประมาณไหน
ฮะ
ร้องดังประมาณไหน
อุ้ยเสียวแบบไหนคะพี่
สเปคหนุ่มๆครับสเปคหนุ่มๆประมาณไหน
ค่ะ จะติดเป๊กน้องหนูนะคะ ก็ชอบตีตีค่ะแล้วก็ขาวขาว ค่ะตีตีขาวน่ารักน่ารักแบบนิสัยอ่อนโยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตีตีขาว อื
ใช่
มแล้วอายุล่ะครับประมาณไหน
อายุมากกว่าหนูค่ะก็ประมาณห้าปีสิบปีได้หมดค่ะ
อ๋อ
ไม่ไม่ต้องแบบว่าสี่สิบอะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่แบบ แก่ไปอะไร
อ้าวสี่สิบเดี๋ยวนี้เขาก็ยังไม่แก่นะหนุ่มๆหน่อย
ไม่หมายถึงว่าแบบมากกว่าหนูอะไรอย่างงี้ใช่
อ๋อโอเคคือได้หมด
ใช่ค่ะ แต่ไม่ต้องแก่ขนาดนั้นนะแก่เกินอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไม่ไหว
และอะไรบ้างครับที่เราทำแล้วคิดว่าเสียวที่สุดในชีวิตฮะประสบการณ์
เสียวที่สุดในชีวิต อุ้ยตอนนี้ก็เสียวนะคะพี่ เสียวมาก
ถือว่าอันนี้คือเสียวสุดแล้วเนาะในชีวิต
ใช่ค่ะเสียวมากค่ะพี่
โอ้ตายแน่เราจะมีเสียวกว่านี้อีกรู้ไหม
โอ้ย ค่ะ
แล้วตอนนี้เลี้ยงสัตว์อะไรอยู่ครับ
ค่ะชอบเลี้ยงแมวค่ะเป็นคนชอบแบบเลี้ยงสัตว์อะไรอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ ชอบให้เขาพอเคลียร์ว่างั้น่
ใช แบบว่ามาใกล้ๆอะไรอย่างนี้
แล้วถ้าผู้ชายถ้าเข้ามาจีบนี่เข้ามาแบบไหนถึงชอบครับ
เข้ามาแบบไหนหรอก็แบบไม่พูดเยอะอะค่ะพี่แบบว่าไม่ขี้อวดอะไรอย่างเงี้ย เสียว
โอเคก็รู้ๆกันสเปคกันแล้วนะครับหนุ่มๆ
ใช่ค่ะ
หนุ่มและไม่หนุ่มอะไรก็บอกไปเพราะน้องเขาบอกแล้วว่าอายุมากกว่าได้โอเคก็เปิดแล้วแล้วก็โสดอยู่ด้วยใช่ไหม
ได้ค่ะ ใช่โสดมากโสดสนิทเลยค่ะพี่โอ้
โอ้โห อ่ะเปิดโอกาสกันอย่างนี้อยากได้วาร์ปต้องดูกันให้จบ โอเค ถือว่า กากระอ่วนแล้วก็ฝ่าด่านกันไปได้นะครับโอ้โหถือว่าปรบมือให้น้องมานะครับ
ใช่ค่ะพี่ ค่ะดีนะยังมีชีวิตรอดจะได้แบบมีคนเข้ามาจีบอะไรอย่างงี้
ยังอยู่ครบทุกส่วนนะ
ใช่ยังอยู่ครบค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูครับว่าน้องมายเนี่ยจะพิชิต mission ที่สองของเราได้หรือไม่ใน mission เปลี่ยนบาร์ที่ทุกคนรอคอยครับเดี๋ยวไปดูกันครับ
ขอกำลังใจหน่อยค่ะ
โอเคแล้วเราก็กลับมาใน mission ที่สองที่พูดไว้นะครับ mission
ค่ะ
เปลี่ยนบาร์
อ
mission นี้อย่างที่บอกครับว่าหลายคนรอคอยและอยากจะรู้ว่า
ื ม
น้องมาย
ค่ะ
จะรอดหรือไม่รอด <laughs> จะทำได้กี่ตัว
จริง วันนี้หนูต้องทำได้เยอะค่ะพี่ต้องชนะ
รู้ใช่ไหมครับว่าสูงสุดที่ทำได้เนี่ยตอนนี้เขาทำกันได้อยู่สองตัว
ค่ะ
กับสี่รอบสนาม
โอ้โห
รู้ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วปกติเป็นคนเปลี่ยนบาร์ไวไหม
ก็ไวอยู่นะคะ
อ๋อเป็นคนที่เปลี่ยนไวอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ไม่อยากพูดเยอะ <laughs> เดี๋ยวทำไม่ได้
สามสองหนึ่งไป
สอง โอ้ย เร็วมากเลยอะ
ไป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 
โอ้ย โอ้ย
อ่าเบรกแรงนะต้องระวังด้วยนะ
ค่ะ โอ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
ยากมากเลยอะค่ะพี่
อ่าถ้าเปลี่ยนได้แล้วเนี่ยต้องบอกพี่ด้วยนะว่าหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยยากมาก หลุดเลิศมา ถอนเลยนะ
เนื้ออันนี้รอบแรกแล้วนะครับ
เออรอบแรก
ใช่ครับผ่านไปรอบนึงแล้วนะ
โอเค เห็นหมดแล้วมั้ง นี่ได้แล้วค่ะตัวหนึ่ง
หนึ่งตัวมาแล้วโอ้โหไวเหมือนกันนะทำเล่นไปนี่หนึ่งตัวแล้ว
จริงๆแบบว่าชอบความเสี่ยวความเร็วอะไรอย่างงี้ค่ะ
อ่าอ๋อชอบอยู่แล้ว
ชอบอยู่แล
เข้าทาง
้วเข้าทาง
สบายสบายพริ้วๆนะ
ใช่พิวพิวแต่คือแบบในใจแบบเมื่อไหร่เมื่อไหร่ อ่ะกำลังถอด หนึ่งตัว
รอบที่สองโอ้โหไวอยู่นะครับไวมากเลยต้องแกงนิดนึงต้องแกงนิดนึง เดี๋ยวเราดีไป
นี่ค่ะ
เบรกหนักปืดๆมา
เหมือนแกล้งกันเลย
วันนี้สลับกันนะเอา ซี เอชอาร์
ค่ะ
มาโอ้ยหน้าบานเลย ไปไปไป
โอ้ ยากมาก ยาก
รอบที่สามมา
อุ้ยสามแล้วอ่ะ
โอเค เหลือรอบเดียวครับรอบสุดท้าย
อุ้ย โอ้โห มันแบบยากมากเลยอ่ะพี่มันแบบติดเข็มขัดตัวเอ้ยไม่ติดอะไรนะ
หรือว่าเป็นเพราะหน้าอกใหญ่ด้วยแหละ
หน้าอก
ติดขัดอึดอัดไปหมดเลย มาครับ
อึดอัดอึดอัดแน่นอกไปหมดเลยค่ะ สองตัวแล้ว
โอ้ยสองแล้วโอ้ยโอเคตอนนี้อยู่สถิติสูงสุดนะครับ คู่กับน้องกี้ก้าวนะครับ
เอ้ย
สองตัวนะฮะโอ้โห
ต้องจัดให้มันดีๆว่ะพี่
อ่าต้องให้มันสวยงามถูกต้อง โอเคหมดเวลาสี่รอบเป๊ะสุดยอดนะปรบมือให้น้องไม้หน่อย ตีคู่มาเลยครับได้ตอนนี้ก็ถือว่าเราก็ตีคู่อันดับหนึ่งคู่กับน้องกี้ก้าวนะได้ไปสองตัวครับ
ค่ะ ค่ะ สองตัว
สุดยอดครับโอ้โห
โอ้โห
รู้สึกเป็นไงบ้าง
คือแบบว่ามันยากอะพี่เพราะว่ามันแบบว่าเลี้ยวมันแบบเข้าโค้งนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนเนี้ย
อ่า
ไม่รู้ในคลิปหนูแบบว่าเออเปิดหมดแล้วมั้ง
เฮ้ยแต่สายแต่สายต้องเป๊ะนะขึ้นสองข้างนะ
คะ ก็ขึ้นสองข้างขึ้นสองข้างแต่ว่าข้างหน้าอาจจะแบบเบี้ยวๆนิดหน่อยอะไรอย่างงี้
ครบป่ะ <laughs> โอเค
<laughs> มันใหญ่มันใหญ่
โอ้ อ่ามันใหญ่มันใหญ่
ใช่จัดทรงยาก
โอ้ยตายแล้วโอ้ยเหนื่อยครับใหญ่ๆน้องๆคงตั้งตาดูน่าดูโอเคถือว่ายอดเยี่ยมครับแล้วก็จบไปสำหรับ
ค่ะ อืม
mission นี้สุดยอดเดี๋ยวเราไปดูครับ mission สุดท้ายครับ mission เปลี่ยนชุดชุดจะน่ารักขนาดไหนและจะทำได้กี่รอบ
ค่ะ
กลับกันมาครับโอเคมาใน mission สุดท้ายแล้วจากเมื่อกี้ที่โหถือว่าไม่ธรรมดานะทำได้สองชุดน้องไม้นี่ไม่ธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูครับ mission สุดท้ายครับกับ mission เปลี่ยนชุดนะครับ
ค่ะ
ไปดูกันครับว่าน้องไม้จะเปลี่ยนได้ภายในกี่รอบ
ค่ะ
พร้อมนะครับสาม สอง หนึ่งไปครับ
ได้ค่ะ
รอบที่หนึ่งนะฮะ
อุ้ยกระโปรงอุ้ยมันแบบเป็นอุ้ยง่ายอ่ะ
อ่าแล้วต้องดูเอาเองพี่ไม่ใบ้ ต้อง make sense กระโปรงนะตอนนี้มาดู
อยากแบบอยากยังไงดีจะถอดยังไงดี อ่ะ เราก็เออ โอ้โห ชิวๆแล้วกันพี่สักสิบรอบ
สิบรอบเลย เฮ้ยเหลือน้ำมันให้พี่กลับบ้านไหม มีน้องคนหนึ่งนะรอบไปโอ้โหเกือบสิบกว่ารอบอะยังเหนื่อยไม่ไหวมาครับมา
โอ้โห มา
เอาโซนเอสมา
สู้ค่ะ คือแบบว่า มันมันรัดตรงเนี้ยเนาะอะเดี๋ยวเราแบบแปะๆไปก่อนแล้วกัน
อันนี้รอบหนึ่งผ่านไปแล้วนะ
ค่ะ เอาชุดค่ะเอาชุด โอ้ยเหนื่อยนะเนี่ย จริง
กระโปรงอ่ะกระโปรงอ๋อกระโปรงคือยังไม่ใส่
ทั้งเหนื่อยทั้งเสียว กระโปรงมันแปะมันแปะอยู่มันต้องแปะค่ะ
อ๋อโอเค
โอเค เอาชุดก่อนแล้วกันนะ อยากวาร์ป โอ้ นี่มันต้องเข้าแบบนี้
วู้นี่รอบที่สองครับ
เสี่ยวด้วยจะอ้วกด้วยตอนนี้ไม่ไหวนะอ้าย โอ้ยรอบสองแล้วรอบสองแล้ว
ออกแล้วชุดมายังเสื้อมายัง มาแล้วครับเสื้อมาแล้ว มามาโอ้ยเกาะใช้ได้นะครับโตโยต้า ซี เอช อาร์ใช้ได้อยู่
ใช่ โอ้ย
รอบที่สาม
โอ้ย ชุดมาแล้วชุดมาแล้วเสื้อมาแล้ว
เสื้อมาแล้วนะครับโอ้โหเสื้อน่ารักด้วยอ่ะ
เสื้อมาแล้วค่ะ น่ารักมากกรุบกริบกรุบกริบ
เออบีบแต่มองมากไม่ได้รถชน หน้าที่ขับขับไปใส่ก็ใส่ไปนะ
ใช่ สุดปังค่ะพี่ปังปุริเย่มากตอนนี้
ปังเย่
โอ้
มาครับเข้าสู่รอบที่สี่ รอบที่สี่
รอบที่สี่แล้วค่ะ เฮ้ยหมดแล้วนะแต่เหลือกระโปรงอ่ะ
เหลือกระโปรงเหลืออีกมีถุงเท้าอะไรเปล่า
ดูถอดนี้เลยได้ไหมไม่มีถุงเท้า
ไม่มีถุงเท้า เกิดยัดเข้าไป
เป็นนักเรียนแบบญี่ปุ่นมากเลยอ่ะต้องแบบอีไตอีไตไหมคะเนี่ย
เออโอ้ชุดญี่ปุ่น เออเฮ้ยพี่ไม่ได้เลือกนะชุดอย่างเงี้ยเปล่าเลย
ไม่มีอะไรแอบแฝงเลยทุกคน
ไม่มีอะไรไป ไม่มีนะไม่ได้ไปเลือกเสื้อเองนะตอนเลือกไม่เกี่ยวพี่เลย
อยู่ไหนอะ
อ่าครับจะเข้าสู่รอบที่ห้า โอ้แกล้งกันนิดนิด
ขอถอดตรงนี้ได้ไหมเนี่ยขอถอดเข็มขัดก่อนได้ไหมเนี่ย
ได้ได้ได้เอาเลย
เดี๋ยวนะ โอ๊ยทุกคน นี่
รอบที่ห้า
ที่ห้าแล้วอ่ามีหรอ
โอ้ย หัวเกือบไปโขกกับกล้องนะ
โอ๊ย
ระวังด้วยนะ
ทุกคน
ทุกคนอย่าเลียนแบบนะตอนนี้รู้สึกจะถอดเข็มขัดใช่ไหม
ใช่ ทุกคนห้ามเลียนแบบนะคะอันตรายมากเลย
ประมาณว่าเปลี่ยนเสื้อท่ายากได้ค่ะ
ใช่ ใช่ท่ายากเห็นไหมท่ายากมาก โอเค ต้องถอดกางเกงไหมคะเนี่ยพี่
โอ้ยไม่ต้องถอดครับไม่ต้องถอดไม่ไหวอ่าประมาณนี้
โอเค งานเสร็จแล้วค่ะทุกคน
อ๋อแต่โอ้
เสร็จแล้วน่ารักไหมตอนแรกจะถอดกางเกงด้วยนะเนี่ย
สุดยอดครับ เฮ้ย อย่างนี้ต้องติดเลทชอชิงแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นอย่าให้เป็นอย่างนั้นเลยเดี๋ยวช่องปิวเมื่อกี้รู้สึกไงบ้าง
ค่ะ รู้สึกแบบว่ามันยากมากเลยค่ะเพราะว่าแบบว่ามันแบบเลี้ยวโค้งเลี้ยวโค้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่า
อ่าจิ้มจิ้มกันมันจะได้
เหนื่อยมากเลยอ่ะ
เออมันก็อย่างนั้นถ้าธรรมดาก็คงไม่ใช่รายการเอ่อมิตรใหม่แล้วดี
อื ม ใช่
โอเคถ้ายังไงฝากว้าไปหนุ่มๆหน่อยครับที่บอกว่าจีบได้จีบเลยเนี่ย
จีบได้จีบเลยนะคะ ไอ จี นะคะ M Y O O underscore P ค่ะแล้วก็ Facebook นะคะพรนิพาสกุลเตชะธนาค่ะ
โอ้โหอ่ะรู้กันไปนะจดกันไปให้ดีแล้วก็จะไปจีบน้องเขาก็ตามที่บอกนะฮะว่าต้องทำไงบ้างบอกใบ้ไว้หมดแล้วโอเค
ค่ะ นิสัย
นิสัยต้องไงนะ
รวยค่ะ
พลังเหนือมนุษย์ของคุณคืออะไรนะ กลวย
นิสัยแรกรวยครับแล้วก็สุภาพหล่อตี๋ขาวจำได้อายุมากกว่าไม่เป็นไร
ค่ะ ค่ะ
สนใจติดต่อกันเลยฮะโอเคถ้ายังไงก็ขอบคุณน้องไมค์มากที่มาร่วมส่งรายการนะ
ค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณมากนะคะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ครับว่ามิตรใหม่ตอนหน้าจะเอาสาวๆคนไหนมาพิชิต
ค่ะ
mission เหล่านี้อีกวันนี้ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย จบกันไปครับกับน้องไมค์นะครับที่มาทำ mission สนุกสนานให้หนุ่มๆเรากระชุ่มกระชวยกันนะฮะเรามาดูกันเลยว่าใน mission เปลี่ยนบาร์นี่ทำได้กี่ตัวก็คือทำได้สองตัวนะครับก็ถือว่าเก่งมากนะฮะแล้วก็ใน mission เปลี่ยนชุดเนี่ยทำไปได้ห้ารอบเท่านั้นนะครับก็ถือว่าเบียดขึ้นมาเป็นอันดับสามบนตารางนะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อไปครับมิดไมล์ Beep Beep อี พี หน้าผมจะพาน้องสาวสวยคนไหนเข้ามาในรายการของเราอีกต้องติดตามครับ